ควรบ่ครับ
ครับ
ก็บ่ได้ไล่เรียงรายละเอียดหยังเบิดดอก
ครับ
แต่ว่าก็เท่าที่เบิ่งติดตามในข่าว ก็มันก็เป็นเรื่องที่บ่ดีสำหรับวงเราปานใดครับ
ครับ
ก็คือน่าจะเป็นจังหวะที่ มีการ เสร็จสิ้นจากการแสดงเนาะจบการแสดงแล้วก็มีหลังจากเสร็จการแสดงมีการเว้าใส่ไมค์นั่นแหละ ครับก็คงพี่น้องคือสิได้ฟังอยู่ ผมก็ได้ฟังอยู่ครับถ้าเป็นข้อความตัวนั้นนะครับ มันมีอย่างอื่นอีกบ่ครับ
ครับ
มีประเด็นอื่นอีกบ่นอกจากนั้นที่เพิ่น ได้เว้าหยังบ่จังซี้นะครับ บ่มีแม่นบ่
ก็ประมาณนี้แหละครับประมาณนี้แหละ
ครับในมุมมองของผมเนาะในมุมมองผมในฐานะเป็น ทนายความเป็นที่ปรึกษาของวงแล้วก็ เป็นคนที่อยู่ในคำว่า ผลิตผลงาน ครับ มีความรู้สึกร่วมกับวงอย่างหนึ่งก็คือ บ่ควรจะมาเว้าให้กันลักษณะนี้แม่นบ่ล่ะถ้าเว้าแล้ว มันเป็นประโยชน์เราก็รับฟัง คำว่าเป็นประโยชน์บ่ได้หมายถึงว่าจะต้องถูกใจเราอย่างเดียวนะ มีการติชมมีการพูดเว้ากันในทิศทางคือบ่จั่งซี้คือบ่จั่งซั้นแน่นอนครับ ให้โอกาสให้เราได้เว้าจั่งซี้นะ ให้โอกาสที่จะสอบถามพูดคุยกันในมุมมองของความเป็น
ครับ
ผู้ใหญ่พ่อบ้านประธานเมืองนำกัน เราผู้ใหญ่ก็มีผู้บริหารก็มีมานั่งเว้ากันคุยกันอันนั้นมันคือเป็นจั่งซี้อันนี้คือเป็นจั่งซั้นอันนี้คือเราเว้ากันในเรื่องของสิ่งที่มันดี บ่ได้หมายถึงว่าจะต้องถูกใจเราอย่างเดียว บ่ได้หมายถึงว่าจะต้องชื่นชมเราอย่างเดียวจั่งซี้นะ คำเว้าที่รู้สึกว่ามันคือบ่เห็นซี้แหน่คือบ่เห็นซี้แหน่มันก็เป็นประโยชน์สำหรับวงเราเดะครับเราบ่ได้หมายถึงว่า เราสิฟังแต่คำชื่นชมอย่างเดียว แต่ว่าการไปเว้า ประกาศใส่หอประกาศใส่เครื่องเสียงจั่งซี้ว่าเรา คือเป็นจั่งซั้นเป็นจั่งซี้คือเราถ้าเป็นไปได้เราก็บ่อยากให้เกิดขึ้น ครับมันเกิดขึ้นแล้วเพิ่นขอโทษขอกับอภัยมาแล้วก็ เราก็ยอมรับคำขอโทษอยู่ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นในเวลานั้นน่ะมัน เอาคืนบ่ได้หรอกนะครับ เพราะสิ่งที่บอกไปแล้วมันเอาคืนบ่ได้ในความรู้สึกของคนที่เข้าใจเข้าใจไปแล้ว ในความรู้สึกของคนที่ รู้สึก บ่ดีร่วมกับวงก็ไปมันก็ไปแล้วจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือ ในมุมมองก็ เฮ็ดจั่งใดมันสิเยียวยากันได้ในเรื่องของความรู้สึกตรงนี้ล่ะ นะ ที่มันผ่านไปแล้ว ที่มันเอาคืนบ่ได้นะครับ ครับเป็นเอกสารขอโทษมาหรือว่าทาง วงอยากจะให้ทางเพิ่นเฮ็ดจั่งใดได้อีกแหน่ก็ลองคุยกับเพิ่นเบิ่งครับ ในมุมมองผมครับ
นี่แหละครับ ท่านทนายตัวนี้คือเว้าต่อหน้า แฟนๆพี่น้องเขาเนี่ยนะว่า ถามว่าคือเรา ขอโทษมาเพิ่นก็ดีในคำขอโทษตัวนั้นครับแต่ว่าคือ เราอยากเห็นความจริงใจมากกว่านี้
อืม
เพราะว่าท่าน เหตุเกิดมันด้วยคำพูดไง
อืม
บ่แม่นลายลักษณ์อักษรไง แล้วลายลักษณ์อักษรนี่ไม่รู้ว่ามันเกิดจากสิ่งที่ท่านพิมพ์มาหรือเปล่าหรือข้อมูลมาจากใจเจ้าที่แท้จริงบ่
อืม นะครับ ก็คือ แสดงว่าเฮาก็ยังต้องการคำเว้าที่เป็น เป็นเสียงเนาะเป็นเสียงพูดเป็นวิดีโอเป็น ในความรู้สึกที่แท้จริงว่าที่ได้เว้าไปมื้อนั้นคือ มันเป็นจั่งใดแล้วก็ขอโทษแฟนๆขอโทษทางวงขอโทษพี่น้องเฮาเนี่ย อิหยังแบบใดจั่งซี้เนาะแต่ให้เพิ่นได้อธิบายในความรู้สึกเพิ่นนั่นล่ะ
นี่แหละครับพี่น้องครับ นะฮะ ผมเชื่อ ว่าหลายคนหลายท่านครับ กะต้องการอยากจะเห็น นะครับ คือจั่งที่บอสโจเพิ่นต้องการ นะครับคือจั่งที่หลายคนเพิ่นอยากให้เกิดขึ้น นะครับคือจั่งท่านทนายเอเว้านี่แหละครับ นะครับบอสโจถึงกับต้องโทรหา นะครับ ทนายเอเลยครับ นะฮะ มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องครับผมก็คิดเช่นกัน นะครับ บอสโจเราได้บอกครับในรายการอยากคุยจะเคลียร์นี่นะครับว่า ไม่ใช่ว่าไม่จบ นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ยกท่านเจ้าภาพ ยกแฟนๆยก FC ไว้เหนือหัว นะครับ นั่นคือผู้ที่มีพระคุณอย่างสูงยิ่งกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ นะครับ และกับผมก็ขอบอกอีก เทื่อหนึ่งว่า ไม่มีใครครับ อยากสิไปมีปัญหานะครับอยากสิขัดข้องหมองใจนะครับกับผู้ว่าจ้างหรอกครับกับ FC หรอกครับ อยากสิให้เข้าใจตรงกันอยากสิให้มันเป็นครรลองคองธรรมเป็นสิ่งที่สวยงามร่วมกัน นะครับ คือพี่น้องครับ ผมสิเปรียบนะครับข้อกฎหมายอย่างหนึ่งให้ฟังครับพี่น้องครับ ความผิดฐานลักทรัพย์ เอาฐานเดียวนี่ครับความผิดมันเกิดขึ้นเมื่อ นะครับ ทรัพย์ที่ถูกลักนั้นนะครับเคลื่อนที่ครับ เคลื่อนที่ไปแม้แต่นิดเดียวครับ ความผิดมันก็เกิด มันเกิดขึ้นแล้วครับ นะครับ ก็คือนี่ครับ มันเกิดขึ้นไปแล้วครับ มันเกิดขึ้นไปแล้ว คือตามที่บอสโจได้เว้าไว้ครับว่า ความรู้สึกครับมันเสียไปแล้วครับ ถามว่าความเสียหายมีบ่ มีแล้วครับ คนที่เข้าใจไปในทางที่ผิด คือผมได้เว้าไปตั้งแต่แรกๆ เลยว่า บางคนมันอาจสิคิดว่า เฮ้ย สาวน้อยเพชรบ้านแพงเล่นบ่เต็มเวลานี่หว่า เลิกไวนี่หว่า จนเราได้เอาสัญญามากางให้เบิ่งนะครับ นั่นคือความผิดมันเกิดขึ้นแล้วครับ นะครับ แล้วมันเกิดขึ้นยังไงครับ เกิดขึ้นจากการนะครับ ประกาศทางหอกระจายข่าวใช่หรือไม่ นี่คือคำถามนะครับ ถ้าในเมื่อนะครับ มันเกิดขึ้นจั่งใดครับ เฮาควรสิบรรเทาโทษนะครับ เราควรจะนะครับ เฮ็ดจั่งซั้นกลับคืนมานะครับ คือบอสโจนะครับ ลาวก็ได้ต้องการแค่ว่า อ่ะ เฮ็ดเป็นคลิปซะเนาะนะครับ จั่งเกิดความจริงใจต่อกัน หรือนะครับ ไลฟ์สดขอโทษคือกันเนี่ยนะครับ มันผมคิดย้อนจั่งหนึ่งเด้พี่น้องครับ ขนาดบอสโจ ลาวบ่ได้เป็นผู้เฮ็ดผิดเด้นะครับ ลาวบ่ได้เป็นผู้ก่อเรื่องนี้ขึ้นเด้ ลาวยังมาไลฟ์สดเว้ากับพี่น้องเอานะครับ นี่คือความจริงใจไหมนะครับ ผมถือว่าบอสโจลาวเป็นผู้นำที่ให้ความจริงใจก่อนเด้ นี่คือลาวให้ความจริงใจก่อนเลยครับ ลาวไลฟ์สดเว้าเลยครับ อย่างน้อยๆ นี่ผมว่านะครับ ประกาศทางหอกระจายข่าวนะครับเนาะ มันก็สิถือว่าใจถึงกันอยู่นะครับ ในระดับหนึ่งนะครับ ผมเนี่ยบ่ค่อยอยากให้มันเกิดความวุ่นวาย บอสโจลาวก็บ่อยากให้มันเกิดความวุ่นวายแหละครับ นะครับ แต่ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น ลาวก็ขอแค่ความจริงใจนะครับ ขอแค่ความจริงใจ เฮ็ดเป็นคลิปมาซะครับเนาะ คันซั้นก็ไลฟ์สด คือจั่งผมเห็นก่อนหน้านี้ ก็คือจั่งไลฟ์สดอยู่เด้ ผมก็คือเห็นเพิ่นไลฟ์สดอยู่นะครับ เกี่ยวกับประเด็นนี้ล่ะนะครับ บัดเว้าใส่บักอะโหลนะครับ ใส่หอกระจายข่าว เพิ่นก็คือจั่งเว้าอยู่ คันเว้าอีกสิได้บ่นะครับ แล้วก็พี่แมนนะครับ เว้านะครับ พี่แมนมณีวรรณนะครับ แล้วก็เว้าดีครับนะครับ ถ้าบอกว่าไม่ได้ตั้งใจนะครับ คนเฮาครับ มันต้องมีการคิดวิเคราะห์ออกมาก่อนที่จะมาเป็นคำพูด ก่อนมีเวลาที่จะจับไมค์แล้วเปิดเครื่องขยายเสียง แล้วขึ้นมาพูด ถ้อยคำทุกถ้อยคำมันต้องผ่านการคิดวิเคราะห์ก่อนอยู่แล้วครับ ยิ่งเป็นระดับท่านผู้นำที่เกิดจากการเลือกตั้ง ท่านผู้นำคือใคร คือตัวแทนของทุกคนนะครับ บอสโจลาวก็ได้บอกในรายการล่ะครับ นะครับ บ่แม่นว่าพี่น้องบ่ดีเด้นะครับ บ่แม่นว่าท่านอื่นบ่ดีนะครับ มันก็เกิดจากจุดใดนะครับ เฮาควรสิแก้จุดนั้นนะครับ โอเคครับพี่น้องครับ มื้อนี้เล่นอยู่ชัยภูมินะครับ อำเภอเมืองนะครับ บ้านพี่แม่น บ้านเสี่ยนนท์นั่นล่ะนะครับ เป็นกำลังใจให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เชื่อว่าเอฟซีหลายคนหลายท่านถ้าเบิ่งคือกันนะครับ ว่าเพิ่นสิมีคลิปบ่นะครับ หรือเพิ่นสิมีไลฟ์สดบ่ หรือสิมีอิหยังออกมาอีกบ่นะครับ แถมอีกหน่อยนึงนะครับ ก่อนที่สิมีร่อนหนังสือขอโทษออกมานี้นะครับ บอสโจลาวได้บอกว่า ผู้จัดการใหญ่กับผู้จัดการ ผู้ที่จัดการเรื่องว่าจ้างนั่นแหละครับ เพิ่นได้โทรมาหาบอสโจประมาณบ่าย 3 ว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นได้ฮู้นะครับ ได้รับรู้นะครับ รับทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ ก็เลยอยากให้นี่แหละ เป็นหนังสือเนี่ยออกมานะครับ เนาะ ถ้าเบิ่งกันต่อไปครับพี่น้องครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสาร ถ้ามีเรื่องหยังออกมาอีก เดี๋ยวสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังกันครับ โชคดีมีชัยครับ ขอบพระคุณทุกการรับชมครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ